ทุกคนติดมันเราได้เห็นถึงความเป็นมิตรภาพนะฮะความเป็นครอบครัวฮะทุกคน อุ้ยดูน่าทานมากๆเลยน้ำจิ้มสารพัดสารเพอย่างที่บอกนะฮะนี่คือความเป็นสุขภาพด้วยทุกคน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะฮะนี่ฮะคนมาแป๊บเดียวแน่นเลยฮะทุกคน เมื่อกี้ประมาณสองในสามตอนนี้จะเกือบสามในสามจะเต็มร้านนะฮะทุกคน เลิศมาก นี่คือบรรยากาศด้านนอกทุกคนจ๋า จะไม่อั้นไม่จำกัดเวลาออกไปก็จะเห็นทองหล่อรถไฟฟ้า ข้ามไปฝั่งนู้นก็เป็นหนึ่งศูนย์ห้าโฮสเทลที่เรานอนเห็นตึกสวยๆๆๆนี่ฮะ โอ้ยตายแล้วตื่นเต้นมากครั้งแรกของติดมันที่ทองหล่อเลิศมากทุกคนจ๋าถนนเล็กๆแต่ว่าขับกันอย่างระวังทุกคนทะลุไปนี่คือพระรามสี่คลองเตยตลาดคลองเตยไปเลยฮะนะฮะทะลุคลองสี่คลองเตยนี่พระรามสี่เป็นอย่างนี้เลยนะคู่กับสุขุมวิท เส้นนี้สุขุมวิทเห็นไหมฮะนี่คือสามสิบหกสุขุมวิทเข้ามาทางนี้หรือถ้าเกิดใครมาจากพระรามสี่ก็เข้าทางซอยแสนสบายก็จะเจอติดมันจ้ะนี่ฮะ เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะฮะบาร์บีคิวบุฟเฟ่ทองหล่อ at ทองหล่อทุกคนจ๋า นี่ฮะน้ำซุปหม่าล่าก็มีนะฮะเปิดสี่โมงถึงตีสามเลยเหรอว้ายเพิ่งเห็นทุกคน ห้ามนำเครื่องดื่มนอกเข้ามาในทานในร้านทุกคนจ๋า นี่ฮะ รถมากเปิดถึงตีสามเลยเหรออืม นี่นะฮะสุขุมวิทสามสิบหกใครหาไม่เจอ search หาใน Google Map อะไรก็ว่าไป แน่นๆเลยฮะทุกคนจ๋า นะฮะ ไปเห็นถึงความรักนะฮะของครอบครัวที่พากันมากินแล้วก็เพื่อนๆนะฮะมิตรภาพนี่ฮะโอ้ยนี่นี่ไอติมก็มีน้ำเดี๋ยวเราเอาน้ำก่อนทุกคนยังไม่ได้เอาน้ำเลยอ่ะทุกคนจ๋า นี่น้ำเนิมครบระเบียบตามระเบียบพันช์น้ำส้มน้ำส้มเก๊กฮวยอุ้ยร้านก็สวยมากทุกคนเราลืมดูฮะ นี่ฮะติดมันจ้ะ นี่มีไส้กรอกอีสานด้วยนะทุกคน นี่เป็นร้านน้ำจิ้มฮะ
มาครั้งแรกไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหน
กำลังเติมนะฮะทุกคน เติมไม่อั้น คนเยอะมากทุกคน ถึงบอกว่าที่เนี่ยลือลั่นมากว่าเป็นติดมันที่ดีที่สุดสาขาอื่นเราไม่เกี่ยวนะฮะ นะฮะแต่นี้คือเห็นสภาพแล้วขวัญใจ ขวัญใจของผู้บริโภคหมูกระทะแนวปิ้งย่างบุฟเฟ่ต์ นะกระทะร้อนฮะทุกคน นี่บรรยากาศโต๊ะเรา โอ้ร้านน่ารักมากทุกคน นี่ฮะพนักงานทุกคนน่ารักมากต้อนรับลูกค้าได้ดีมากๆเลยทุกคน น้องลิลลี่ก็น่ารักนะฮะ อ่ะเรามาดูกันนะฮะทุกคน ทุกคนเราเลือกชามะลินะฮะหอมมาก นี่ฮะ เขาเปิดถึงตีสามจริงๆด้วยฮะทุกคนจ๋าเลิศมาก นี้เรามาทานจริงนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวใส่ผักขึ้นช่ายเยอะๆทุกคนลดความดันฮะ สุขภาพ นิดหนึ่งนะฮะทุกคนจ๋าเน้นผักฮะเจ้านี้นะฮะนี่ อ่ะมาใส่อะไรปลาเราเน้นปลาทุกคน นะฮะอย่าลืมนะครับเดือนหน้าเราจะไปเกาะกระดานที่สวยที่สุดในโลกเลยนะฮะที่ตรังนะฮะ แล้วเราก็จะไปถ่ายภาพเก็บมาด้วยแล้วที่ตราดด้วยก็จะเป็นหาดบานชื่นนะฮะแล้วก็จะไปหาดไปลองกองไปงานลางสาดที่อุตรดิตถ์ทุกคนจ๋า เราก็จะไปถ่ายภาพงานมาไปกินลางสาดที่หากินยากขึ้นทุกวันนะฮะ ก็จะมีช่วงวันที่สิบห้าไปสิบวันค่ะ หมายถึงว่างานมีสิบวันแต่เราไปแค่สองวันประมาณเนี้ยค่ะ เอากุ้งซะหน่อยทุกคนจ๋าจะได้รู้ว่าเรากินจริงไม่ได้สร้างภาพนะฮะทุกคน ร้านนี้เขาปังมากๆเลยนะฮะทุกคนตับฮะเราชอบตับใส่ตับไปสักหน่อย น้ำจิ้มเขาแซ่บมากเลยทุกคนจ๋าน้ำจิ้มแซ่บมากทุกอย่างน้ำจิ้มแซ่บมากทุกคน คนแน่นร้านจริงๆเป็นตัว confirm ได้เลยว่า ของที่นี่ติดมันสาขานี้ปังจริงฮะทุกคน นะฮะไม่ต้องพูดเยอะฮะทุกคนจ๋า บอกต่อให้โลกรู้ว่าทองหล่อมีอะไร มีติดมันที่ดีที่สุดฮะทุกคน อืมอร่อย น้ำจิ้มก็อร่อยไปหมดเลยอ่ะทุกคน เนี่ย อืมอร่อย อืมอร่อยมาก ไอติมก็มีนะจ๊ะทุกคนจ๋าไอติมเยอะเนี่ยฮะ ทุกคนคนเยอะมาก เยอะมาก เข้ามาอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนนะครับ